โอ้ยเน้นๆอือสองคิวครับ สาม สี่ ห้าโอ้ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับก็คือผม เปลี่ยน ไอ ดี เล่นนะฮะ <laughs> คือไม่ได้เปลี่ยนหรอกครับจะบอกว่าเอา ไอ ดี แรกที่เคยเล่นนะครับกลับมาเล่นนะคือจะบอกว่าผมไม่ได้เข้า ไอ ดี นี้มาหนึ่งปีเต็มๆเลยนะฮะที่ไม่ได้เข้ามาแตะเลยนะครับผมก็เลย เข้ามาเล่นนะไม่รู้นึกไงอารมณ์ไหนไม่รู้ครับแล้วพอมาดูของในตัวนะครับโอ้โหนี่ฮะตัวนี้มี เอ็ม สองร้อย ธรรมดาด้วยมันจะมีแบบของเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะที่แบบว่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดดูคร่าวๆให้ดูนะโอ้มีเคทูติดบอมด้วยที่แบบเมื่อก่อนสมัยแรกๆที่เล่นนะครับก็คือตัวนี้ผมเล่นมาตั้งแต่นานมากครับเซิร์ฟเก่าแล้วนะ มันจะมีของ rare ๆเดี๋ยวไว้ผมจะหยิบแบบว่าบางอย่างมารีวิวให้ดูนะเนี่ยมีไอเทมเพิ่มเลือดด้วยโอ้โห นานมากเลยนะ <laughs> ไม่เคยมีอะไร rare ๆไม่รู้ที่ผมดูแล้วเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ โอเคนะก็คือวันนี้พี่จะมาทำการใหญ่นะครับผมแบบว่าเล่นยศดาวทีนะพี่ก็จะมาโชว์แบบว่า อ่าสิ่งที่พี่ถนัดนะครับที่น้องๆน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะแต่ก็ไม่ใช่ความโหดของพี่นะอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้มีอะไรให้น่าเกลียนบ้างนะ <laughs> เอาตรงนะแบบ คือทุกวันนี้เล่นเหมือนปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ได้แล้วฮะ กูต้องทำอะไรที่แบบว่า สร้างความหัวร้อนให้แก่ชาวบ้านเขา เฮ้ยเฮีย ไม่โดน แม่งวุดวิดจังวะ โอ้โห ฟันแม่งจนหัวร้อนละไอ้สัตว์ จะลองดูว่ามันจะทนกันได้สักขนาดไหนนะฮะ อืมคิดไปก่อนหนึ่งศพฮะ มันต้องโดนมันต้องมีคนแบบว่าร้อนสักคนนึงอะถ้าแบบผมฟันแบบเรื่อยๆนะ อือไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยเอาเลยเอาเลยตอนนี้จังหวะนี้ฮะมีคนเริ่มมีอุณหภูมิแล้ว อืมอุ้ยโดนได้ไงวะ เล่นแต่มีก็มาคือมึงโดนกูฟันอยู่คนเดียวไง คนอื่นแม่งไม่มีใครฟันกูโดนอันจริง อะไรมึงฮะ <laughs> ไม่แน่ใจเหรอ แต่มันมีตัวหนึ่งอะเริ่มร้อนแล้วผมรู้สึกได้เลย เจโร่ เดี๋ยวก่อนผมคิดก่อนว่า ไอ้เชี่ยต้องฆ่าบาเลตฝั่งแม่งก่อนอะ ไม่งั้นแม่งแบบผมลงไปข้างล่างไม่ได้แน่ฮะโอ้โห มันคุมข้างล่างหมดแล้ววะไอ้เหี้ยกูจะไปเหล่าแม่งไงดีวะเนี่ย ปาควันลงไปเพื่อนปาควันลงไปดิ เออมึงลงไปลุมแม่งดิ ไอ้เชี่ยนี่มันเล่นมีดนะเนี่ยมันโดดใช้แต่สไนค่า <laughs> เอ้ย แตกหนึ่ง เฮ้ยโอ้โหเพื่อนขอบใจมาก มึงโดนกูละทีเนี้ย ต้องมีหนึ่งศพ <laughs> ต้องมีหนึ่งศพ อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชี่ยคนบุดบิด อะไรวะกูโดนนัดเดียวตายได้ไงวะเนี่ย ไอ้เชี่ยคนเริ่มหัวร้อนไม่ใช่ใครแล้วจะเป็นผมมันแหละดูทรงแล้ว ไม่โดนอีก อืมตายไป เฮ้ย มึงยิงมาดิเพื่อน หนึ่งศพ อุ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> ฟันไม่ถึงไอ้เหี้ยเฮ้ย สวยเพื่อน คือแบบ ต้องเอาเอาลงข้างล่างให้ได้อ่ะ อืมมีของมาเนี่ยเฮ้ย อืมเน้นๆ ปืนมึงยิงแรงผิดปกติไปบอเพื่อนเฮ้ย อืมเน้นๆนินจานินจาครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าตายซะก่อน ไอ้น้องรอดรอดคมมีดพี่ไป เล่นแต่มีดเว้ย งั้นบาร์ก็ห้ามเอองั้นบาร์ก็ห้ามเล่นอยู่วะ ไอ้ชาติไม่มีกฎห้ามมีดไป กูจะออกจากบ้านยังไงดี โอ้ย เชี่ย อืมเกือบแตก จังหวะนี้หนึ่งศพ <laughs> แล้วหัวห้องโนไหมเออ เอาวะเอาวะผมผมมีคนช่วยวะ อืมเน้นๆ จะไปไหนจะไปไหน น้องจ๋าอุ้ย อืมวัยรุ่นเซ็ง ด้านนี้ปั๊มมาเหรอกลางมีดชิบหาย <laughs> ไอ้เชี่ยกูโดนแล้วครับผมช่วงนี้ฮะ เอาดีวะ โอ้ยพ่อมึงเถอะ ไอ้เชี่ยที่หนึ่งมันอะคือแบบว่าผมแบบไม่อยากจะบอกนะว่าแม่งโหดชิบหายเลยอะ อืม ร้องกันไปร้องกันไปดิ ธรรมดาฮะ <laughs> ไอ้เชี่ยด่ากันยับเลย เอ้ยแต่มันก็มีคนแบบว่าช่วยผมเลย คือมึงมาเข้าข้างกูไงวะเนี่ย โอ้ยเน้นๆ สองคิวครับ สาม สี่ ห้าโอ้โห เจ็บไหมโอ้ยเหี้ยโอ้คุณรอดได้โอ้โห สัตว์รอดได้เหรอวะ คือแบบความโหดของพี่นะน้องๆก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ โอ้โหเหี้ยมันน่าโม้เลยกู <laughs> คือแบบบางช็อตอะพี่จะพยายามแบบว่า คือพี่ตั้งใจมาเล่นมีดนะแต่แบบ คือบางช็อตแม่งอยู่ไกลอะแล้วแบบเป็นคิวที่แบบน่าได้มากอะพี่ก็จะแบบ คือคุณจริงตั้งใจมาเกรียนมีดนะครับแต่แบบ มันต้องใช้สไนยิงจริงฮะบางที ใช่แม่งอยู่ไกลอะ เอาแล้วว่าตอนนี้กำลังเดือดกันเรื่องผมนะ <laughs> ชื่อห้องก็บอกว่าอย่าร้อง <laughs> ไอ้เชี่ย บ้าเปล่าวะนะทำคนอื่นหัวร้อนอะ เฮ้ย มึงเอาดิ สวยเพื่อน เอ็ม สองร้อยก็แบบบางทีนัดเดียวก็ไม่ค่อยตายนะ เซ็ง เดทโทษทีลืมไปกูเจ็บคอก็มาวะ กระสุนหมดแล้วไปแล้ว อุ้ยตายรัวๆคือแม่งบาเลตฟังแม่งกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ย อือหือไม่ตายวะ อืมเนี่ยบอลจังหวะนี้แบบคือต้องใช้สไนจริงๆครับไม่งั้นแบบว่าอุ้ย เสียเปรียบมากอะก็แบบว่ามาแก้เครียดนะ คือแบบตอนแรกเขาก็เล่นกันดีๆนะกูเข้ามาทีนี้ อารมณ์อารมณ์เปลี่ยนกันในห้องเลยออกห้องก็เลยโดนเตะ โอเคครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะแบบว่าใครเครียดนะอย่าไปซีเรียสมากผมอย่าไปจริงจังนะ <laughs> เดี๋ยวนี้เราต้องแบบเล่นเกมให้มีความสุขนะครับไอ้ยบนความหัวร้อนของคนอื่น <laughs> มีแต่พี่เนี่ยนะน้องๆแต่ทำกันได้นะฝีมือของพี่ก็แบบว่าเล่นปกติคนอื่นก็แบบหัวร้อนกันอยู่แล้วนะก็ธรรมดาโอ้โห ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้จะมาเล่นเอ้ยเดี๋ยวไว้ผมจะเอาแบบของในตัวเนี้ยมารีวิวไว้แบบของแบบมันจะมีของเกรียนๆเยอะนะเดี๋ยวไว้มาเล่นให้ดูฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับบ๊ายบายนอนแล้วฝันดีจุ๊บ